ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เอาบ่ได้พ้อกันโดน บ่ได้พ้อกันโดนแล้วช่วงนี้ เอามื้อนี้พ้อกันของวันที่ 7 กันยายน 2568 นะครับ พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชีอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้องครับ มื้อนี้หลังจาก พายุหลังจากฝนตก มาหลายต่อหลายมื้อ นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งลำน้ำชี จุดพิกัดอยู่สะพานข้ามแม่น้ำชี บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ นี่สะพานตัวนี้เป็นสร้างขึ้นมาปี2 ปีแล้วล่ะ อ่ะ พาพี่น้องมาเบิ่งใน น้ำชีครับมื้อนี้น้ำชีรู้สึกว่า ขึ้นหลายดิพี่น้องเอ้ย ฟังข่าวว่าทางลุ่มพุ่นก็หลายน้ำก็หลายทางเทิงนี่ก็หลายครับนี่ น้ำทางเทิงยังหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับยังขึ้นอยู่บ่เซาอยู่เมื่อคืนก็ขึ้นเมื่อวานก็ขึ้น ขึ้นแห้งก็แต่เป็นว่า เห็นบ่นี่นี่ถนนข้ามไป น้ำหน้าหม่องนี้น้ำซีครับนี่ แม่น้ำชีแม่น้ำชี ผักจอกผักอันผักจอกผักแหน ผักจอกผักตบ ไหลมาเป็นปุ่มเป็นงวนมาพี่น้องเอ้ยพุ่นรู้สึกว่าน้ำสิขึ้นมาอีกครับ เบิ่งภาพบรรยากาศน้ำ ทางนี้ครับพี่น้องครับมาครับ นี่ตอนนี้พาพี่น้องมายืนอยู่เทิงสะพานครับนี่ ยืนเบิ่งอยู่เทิงสะพานบรรยากาศดีจักหน่อย พุ่นพี่น้องเอ้ยเห็นจอกเห็นแหนพุ่นไหลลงไปพุ่น นี่ละปีใดปีใดกับพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่นี่แหละครับนี่ พุ่น แม่น้ำชี แม่น้ำชีกำลังไหลลงไปพุ่น ไหลลงไปหาพี่น้องทางอำเภอเสลภูมิทางอำเภออาจสามารถพนมไพร นะครับไปหาเขื่อนพนมไพรไปหายโสธรลงไปนี่แหละครับนี่ นี่น้ำกำลังไหลได้พี่น้องเด้อ นะครับนี่เห็นบ่นี่ ไหลยาวๆอยู่นี่ เสียเทียก็สิเต็มขึ้นมาน้ำอุ้มมูนี่แหละนี่อุ้มมูนี่เห็นบ่ กำลังไหลเข้าไปครับนี่ น้ำกำลังไหลเข้าไป รู้สึกว่า ขึ้น หลายกว่าเที่ยวก่อน เพราะว่าเขาน้ำไห้น้ำหน้าหรอไหม น้ำไห้หน้าเขาไปแล้ว นะครับ พี่น้องครับเบิ่งไปยังผลเบิ่งจอกเบิ่งแหนไหลไปยังผล พี่น้องเอ้ย นี่ พาพี่น้องอัปเดตสถานการณ์มื้อนี้วันที่7กันยายน2568เด้อพี่น้องเด้อนะครับ บรรยากาศ แม่น้ำชี แม่น้ำชีกำลังเพิ่มขึ้น อยู่เรื่อยๆ 2-3 วันมานี่ขึ้นตลอดเวลาเพิ่นว่าพี่น้อง <laughs> อ่ะนะครับ พี่น้องครับ ปีใดปีใดก็ท่วมทุกปีเนาะ ฝนตกแม่แน่ก็ท่วม นี่คือแม่น้ำชีเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแม่น้ำชีพิกัดอยู่จังหวัดร้อยเอ็ด อยู่สะพานขามแม่น้ำชี บ้านหัวโนนสะพานศรีรัตน์บ่ นี่นะครับพี่น้องครับนี่คือสะพานเพิ่นครับนี่ สะพานแม่น้ำชี เห็นปะ สะพานแม่น้ำชีเนี่ย แม่น้ำชีรัด มาครับ เลาะมานี่ครับนี่ เป็นทุกปีท่วมทุกปี จะแม่น้ำนี่แหละครับนี่ ครับผม ไหลยาวๆมาไม่จอกทั้งจอกทั้งเหนือ เอ้ยเป็นแต่นายพี่น้องเลย ช่วงนี้บ่ได้พาพี่น้องเลาะเบื้องน้ำโดนแล้ว ตั้งแต่น้ำบ่ท่านขึ้นหัวตะขึ้นหัวตะน้ำขึ้นมานี่จึงพาพี่น้องมาเลาะเบื้องครับปีนี้เป็นปีแรกเนาะปีนี้เนาะ นะครับพี่น้องบ่ลงคนเบิ่งก็ตามข่าวตามข่าวหาอยู่ เอา นะครับ เอาน้ำตั้งเทิง กำลังหลายเด้อพี่น้องเด้อแต่ละพี่น้องอยู่ทางลุมอยู่ทาง อาจสามารถตั้งเสลภูมิตั้งยโส ลงไปพุ่นละ โปรดระมัดระวังจังน้อยครับพี่น้องครับเพราะว่าน้ำทั้งเทิงนี่ก็ยังหลายอยู่ น้ำทั้งเทิงยังหลายฟังข่าวเบิ่งก็น้ำยังหลาย เพราะว่าน้ำมัน กำลังไหลมาเนาะกำลังมาเนาะทั้งเทิงยังบ่ทันอยู่ดิพี่น้องเอ้ย น้ำยังบ่ทันได้บกดิทั้งเทิงนี่ยังขึ้นอยู่เด้ พุ่นเบิ่งจอกเบิ่งเนี้ย ไหลเป็นปุ่มเป็นงวนมาพุ่นบ่พุ่น จอกแหนพวกผักตบพวกหยังสิมีเพิ่นระบายน้ำออกจากเขื่อนอะไรบุ นะครับพี่น้องครับนี่คือแม่น้ำชีครับนี่ แม่น้ำชีแม่น้ำชี เบิ่งพี่น้องเอ้ยไหลเร็วพร้อมดิ พูดน่ะ ทั้งผักตบชะว่า ทั้งจอกทั้งแหน ทั้งกระป๋องแป้งกระป๋องนมก็ไหลมาหมดหมดนี่พุ่น ขวดน้ำโพละหลอกโพละลิตร <laughs> พุ่นพี่น้องเอ้ยเห็นบ่พุ่น ไหลยาวๆอยู่ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำชีครับ สะพานข้ามแม่น้ำชี สะพานข้ามแม่น้ำชี สะพานบ้านหัวโนน ตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับพี่น้องครับ เอาน้ำยังขึ้นอยู่เรื่อยครับพี่น้องโปรดระมัดระวังจังหน่อย สำหรับพี่น้องผู้อยู่ทางลุ่ม นะครับช่วงนี้น้ำอยู่ทางเทิงยังบ่ทันได้ลดบ่ทันได้หย่อนนะพี่น้องเด้อ ยังเพิ่มขึ้นอยู่ทุกมื้อทุกเวลาครับ ไปทงไปทาไปหน้ามาบางหันน้ำกำลังไหลเข้าให้หน้าพี่น้องเอ้ยน้ำซี่นี่ไหลเข้าไปกำลังไหลเข้าไปเงาๆไหม น้ำไหม ไหลเข้าแห้งพร้อมเด้ ไหลเข้าแห้งพร้อมน้ำบางหัน พี่น้อง เห็นว่าพุ่น พุ่นล่ะ จอกเนี้ย จอกเนี้ยไหลมาพุ่นว่า ผักตบชวา ผักตบชวาไหลมาพุ่นเป็นปุ้มเป็นงวนไปพุ่นพี่น้องเอ้ย เอาน้ำสิขึ้นอีกอยู่เรื่อยครับ เพราะว่าน้ำทั้งเทิงยังไหลไปนะเฮงไงครับพี่น้องเอ้ย ก่อนเฮงไงครับพุ่น พุ่น ผักตบชวาไม่มี <laughs> พี่น้องเอ้ย อิตนายครับยังวะ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำครับมื้อนี้ น้ำซี่หม่องนี้ไม่เป็นน้ำซี่ ไอ้สองหม่องครับเห็นนั่นนั่นหม่องนึงแม่น้ำซี่หนึ่งตัวนึงเนี่ย นะครับ ไหลแห้งไหลแห้งครับพี่น้องครับ พี่น้องเอ้ย ผักตบชวาจังได๋คือมาหลายเด้บัดที่นี่ พูดอ่ะ ผักตบชวามาฮอดนี่แห้งหลายครับบัดที่นี่ มีแต่ปุ่มใหญ่ๆไหม ปุ่มใหญ่ๆปุ่มโป่งเป้งไหมพี่น้อง <laughs> เบิ่งพี่น้อง เอา แม่น้ำชี แม่น้ำชีกำลังเพิ่มขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ยพี่น้องผู้อยู่ทั้งลุ่มทั้งล่างก็ได้โปรดระมัดระวังเห็นบ่พุ่น พุ่นอ่ะอันนี้แห้งหลายครับคุณ ตบชวา มื้อนี้ท้องฟ้ายังมืดครึ้มอยู่ดิพี่น้องเอ้ย ยังครึ้มอยู่ มื้อเช้านี่มืดตึ๊บไปเบิดดิมื้อเช้านี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังนั่งนั่นจักหน่อยก็ดอกว่าใครก็มื้อเช้าอยู่มื้อเช้าเดี๋ยวมืดตึ๊บตั้งฝนลิ้นพร้อมแล้วไหม เอาพาพี่น้องเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชี วันที่ 7 กันยายน 2568 นะครับช่วงนี้เป็นช่วง บ่ายพอดีได้พี่น้องเด้อ นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำซี่ น้ำซี่กำลังขึ้นน้ำซี่กำลังขึ้น ขึ้นมา2 มื้อ 3 มื้อแล้ว มื้อคืนนี่ขึ้นแห้งเพิ่นว่ามื้อคืนนี่ขึ้นหลาย นะครับนี่คือ แม่น้ำชีนะครับ แต่ท่วม หน้าปีนี้นี่แหละเป็นปีที่5นะครับปีที่5ติดต่อกันกับ การน้ำท่วม พื้นที่การเกษตรของพี่น้อง บริเวณแถวนี้ครับนี่แถวละเอียดแถวอำเภอธวัชบุรีนี่แถวเลาะแม่น้ำชี แล้วก็พี่น้องทั้งอำเภอเชียงขวัญ มันเป็นพื้นที่ติดต่อกันครับ ท่วมคือกัน กันน้ำท่วมปีนี้ ถือว่าปีที่5ครับพี่น้อง นะครับโอ้ย เป็นตะนายน้ำไหม ไหลเงาๆมา ดีเนี่ยมีสะพานพอได้พาพี่น้องย่างเบิ่งจักหน่อย เบิ่ง น้ำ นี่ขึ้นไปเทิงนี่เป็นเทิงนี่พี่น้องครับนี่ แต่ขึ้นไปพุ่นไปหาเขื่อน หาฝายร้อยเอ็ดขึ้นไปเทิงพุ่นละพุ่น ถ้าลงไปทางลุ่มนั่นแม่นไป จังหวัดยโสธรเขื่อนพนมไพรครับ นี่ขึ้นไปนี่เป็นเขื่อนร้อยเอ็ด นะครับ เอา พาพี่น้องเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชี นะครับเอาน้ำยังขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำยังขึ้นอยู่เรื่อยอยู่ครับนี่ มือสองมือนี่ยังขึ้นมา อยู่บ่เศร้า มื้อคืนนี่ยังขึ้นหลาย มื้อคืนยังขึ้นหลายมื้อคืนนี่น้ำแถวนี่เห็นบ่ พี่น้องครับ มื้อคืนยังขึ้นหลายครับนี่บ่นี่ ผู้เพิ่นหาอยู่หากินหาปูหาปลาอยู่แถวนั้นเพิ่น มื้อคืนขึ้นหลายครับมื้อคืน เอายังสิขึ้นอีกอยู่เรื่อยครับพี่น้องครับ พุ่นเจ้าผักจอกผักแหนผักตบ ไหลมาเป็นปุ่มเป็นโงนมา ไหลมา พิจารณา ผักจอกผักแหนผักตบชวา มีหอด จากหยังต่อหยังเนี่ยไหลมาหลักบักหลายเลยว่างั้นพี่น้องเอ้ยแสดงว่าน้ำเพิ่นระบายน้ำออกมาจาก เขื่อนจากฝายให้ได้บ่ หลายแม่น้ำไหม อันผักตบชวาก็หลาย ผักตบชวาคุณไหลมาเป็นปุ่มเป็นงนอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับ เห็นบ่ เอาพี่น้องอยู่ทางใต้ก็ ระมัดระวังจักหน่อย นะครับวันนี้พาพี่น้องมาเกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชี นะครับวันที่ 7 กันยายน 2568 นะครับช่วงบ่ายๆจักหน่อย นะครับ สุดเทีย ครับเพิ่นขึ้นมาสิแล้วจักหน่อยก็ไหลเข้าไฮ่นาทางรอบบ้านก็เริ่มเต็มไปดิพี่น้องเอ้ย น้ำไฮ่น้ำนาอันเพิ่นว่านเขาไว้ยี่เลาะ บอกงานไว้ยี่เลาะบ้านไหมท่วมแล้วแถวนั้นก็ท่วมแล้ว มันไหลเขาน้ำหองน้ำหองมันบ่เป็นหองเนาะน้ำหองใหญ่เนาะ ท่วมแล้วทางในก็ท่วมแล้ว เดี๋ยวถ้าโอกาสดีๆสิพาพี่น้องเบิ่งอยู่ดอกอันนี้เบิ่งน้ำชีซะก่อนครับนี่ นี่คือแม่น้ำชี นะครับ อยู่สะพานข้ามแม่น้ำชี บ้านหัวโนนตำบลธวัชบุรีอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสะพานข้ามแม่น้ำชี นี่ละแต่ขึ้นไปบ้านขึ้นไปนี่แหละครับนี่น้ำถนนเส้นนี้ละ ขึ้นไปนี่ละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย น้ำยังหลายอยู่เด้อครับเด้อ สำหรับพี่น้องอยู่ทางลุ่ม น้ำอยู่ทางนี้ยังหลายอยู่ ยังขึ้นอยู่ตลอดครับนี่ เอาให้พี่น้องค่อยติดตาม ไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เกาะติดสถานการณ์น้ำในลำน้ำชี ปีนี้ครับปี68ครับนี่ นะครับ เอาสรุปว่าน้ำยังขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ น้ำยังไหลอยู่ครับนี่ ให้พี่น้องอยู่ทางลุ่มก็ระมัดระวังจักหน่อย นะครับ เพราะว่าน้ำอยู่ทางเทิงอยู่ทางร้อยเอ็ดนี่ยังไหลยังเพิ่มขึ้น ยังไหลเข้าไฮ่นา ไหลเข้าพื้นที่การเกษตร ไหลเข้าแฮงพร้อมนี่ครับอยู่เดี๋ยวนี้นะครับ เอาน้ำทางเทิงยังไหลอยู่ ให้พี่น้องทางลุ่มก็โปรดระมัดระวัง อันใดอยู่ใกล้ๆน้ำก็ฟ้าวยับย้ายซ้ายสวยขึ้นไปไว้หม่องที่สูงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอา เพราะว่าน้ำทางเทิงยังไหลอยู่ ยังไหลลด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 อยู่เด้นี่ ไหลแฮงพร้อมครับนี่ จักผักตบผักจอก หลายอันหลายแนว ไหลลงไปพุ้นละ <laughs> เอาพี่น้องครับ เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้แล้วคลิปหน้าสิพาเบิ่งแนวใดนั่น คอยแต่เบิ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเรื่อยๆล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนะครับ เอาคลิปนี้พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ หวัดดีครับ หวัดดีครับ